แอฟทักษอรโพสต์ถึงคุณพ่อทั้งสอง นึกว่าปีใหม่โตแล้วจะสบายมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น แต่ที่ไหนได้ต้องใช้พลังสมองมากกว่าเดิมสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนางเอกพิธีกรสาวรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ตั้งแต่กลายเป็นคุณแม่เวลาก็ยกให้บุตรสาวไปหมดเลยนะคะ น้องปีใหม่เอวาลินเตชะณรงค์ขวัญใจพี่ป้านาอาที่เอ็นดูความทะเลนได้ใจ จนกลายเป็นซุปตาฟันน้ำนมสุดฮอตแต่ว่าล่าสุดสาวแอฟทักษอรก็ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงคุณพ่อว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณสำหรับศิลปะ ดนตรีคลาสสิก ละครเวทีหนังสือปรัชญาโลกของโซฟี และเจ้าชายน้อย ไปจนถึงรถสปอร์ต ขอบคุณที่มีการปลูกฝังสิ่งต่างๆ ให้บุตรคนนี้ และตอนนี้คุณตาก็ทำให้หลานปีใหม่เช่นกัน รู้ว่าไม่ง่ายเลยเพราะดื้อทั้งบุตรและหลานขอบคุณมากนะคะ รักค่ะพ่อ และนอกจากนี้เธอก็ได้โพสต์ถึงคุณพ่ออีกคน Happy Father Day to all Super Day ซึ่งเป็นภาพที่เธอเองได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับคุณพ่อทั้งสองคนของเธอนั่นเอง ภาพที่เธอได้แชร์ให้เราได้เห็นว่าคุณพ่อของเธอนั้นช่วยเลี้ยงน้องปีใหม่มาตั้งแต่เล็กๆ คอยไปรับไปส่งที่โรงเรียน ยันช่วยสอนหนังสือให้บุตรสาวของตนเอง ซึ่งถ้าให้บอกตรงๆ เธอก็บอกว่าสิ่งที่คุณพ่อทำให้น้องปีใหม่นั้นเหมือนสิ่งที่เธอได้รับมาเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับชีวิตของการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของสาวแอฟทักษอรตั้งแต่มีบุตรวงจรชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเยอะเลย อย่างไรก็ฝากติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แอฟทักษอรกับลูกสาวคนสวยน้องปีใหม่กันด้วยนะคะ เพราะนับวันเจ้าตัวก็ยิ่งน่ารักเหมือนคุณแม่แล้วนะคะ